สวัสดีค่ะวันนี้ลูกสะใภ้แม่ควินจะมาทำหอยแครงผัดขิงนะคะนี่ค่ะส่วนผสมจะมีกระเทียมแล้วก็ต้นหอมราดนะคะนี่ค่ะมาดูวิธีการทำเลยจ้า มันลงไปเลยจ้า ไปเลยค่ะ กระเทียมใส่เยอะให้ได้หอมๆนะคะ เพื่อดับกลิ่นคาวหอยแต่หอยแต่หอยเราเราแต่หอยเราล้างเอี่ยมแล้วค่ะล้างน้ำเกลืออย่างดี
สำหรับคนชอบกระเทียมเนาะ
ใส่ขิงก่อนนะคะผัดขิงให้หอมก่อนแล้วต้นหอมเราค่อยใส่ตอนท้ายค่ะ เมื่อผัดขิงกับกระเทียมหอมหอมแล้วนะคะใส่หอยแครงลงไปเลยเพื่อนๆ หอยแครงมันจะหนึบหนึบกรอบ ลงไปนิดหน่อยนะคะ นี่ค่ะ แล้วก็ใส่ซอสซอสหอยค่ะ
อืม อืม เดี๋ยวเราดีนิดช่องมัน
ใส่รสดีค่ะ
อืม
ชูรส
โอเค
เพราะหอยมันเค็มอยู่แล้วเราไม่ต้องใส่เกลือ
อืม
นี่ค่ะสีสัน
เป็นพริกไทยป่นพริกไทยป่น
พริกไทย ใส่พริกไทยลงไปนิดหน่อยนะคะเมื่อนี่ค่ะ ใส่ เพื่อความหอม
ใส่หอมลงไป
เดี๋ยวเรามาลองชิมก่อน ชิมก่อน
อืม โอเคนะ อืมใส่ใส่หอมลงไป
ใส่หอมลงไปเลยค่ะ ต้นหอมนะคะ
โอเคเท่านี้ก็เสร็จแล้ว
ตอนนี้ก็สุกแล้วนะคะเพื่อนๆ ปิดไฟเลยค่ะ นี่ค่ะ เสร็จแล้วนะคะ ผัดหอยแครงใส่ซอส
หอยแครงซอสหอยเนาะ
ค่ะ ผัดหอยแครงซอสหอยนะคะ ขอบคุณค่ะ Thank you terima kasih kamsia.